สวัสดีครับพี่น้องสมาชิกเพจจากนายสิบสู่นายร้อยทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เป็นกฎหมายอาญามาตรา 32 ถึง 36 นะครับซึ่งเป็นกลุ่ม มาตราที่ว่าด้วยเรื่อง โทษทางอาญา เป็นโทษของการริบทรัพย์นะครับคือเป็นหนึ่งในโทษทางอาญานั่นเองนะครับ ก็จะพูดถึง รายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับ การริบทรัพย์ นะครับ เอาเรามาเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนว่าโทษริบทรัพย์นั้น เราแยกได้เป็น2กรณีครับ ดังนี้นะครับคือ 1 เป็นโทษริบทรัพย์โดยเด็ดขาด นะครับตามมาตรา 32 และ 34 และในมาตรา 34 เนี่ยอย่างไรก็ตามเนี่ยครับการริบทรัพย์ ก็ยังมีข้อแตกต่างนะครับ กล่าวคือนะครับ การริบทรัพย์ตามมาตรา 32 ศาลต้องริบเสมอไม่ว่าทรัพย์นั้นจะเป็นของผู้ใดนะครับ คือเป็นการริบทรัพย์โดยเด็ดขาดนั่นเองนะครับ มีปรากฏ หน้าที่ใดก็ต้อง สั่งริบทรัพย์นั้นเสมอ ส่วนการริบทรัพย์ตามมาตรา 34 นะครับก็มีข้อยกเว้นไว้ว่า ถ้าทรัพย์เป็นของผู้อื่นซึ่งไม่ได้รู้เห็นเป็นใจด้วยในการกระทำความผิดเนี่ย ศาลก็จะริบไม่ได้นะครับ มาตรา 34 ก็ พูดถึงง่ายๆก็คือเป็น จำพวกเงินที่ นำไปติดสินบนเจ้าพนักงานต่างๆนะครับ ดังเนี้ย เป็นทรัพย์ที่ ตั้งธงไว้ก่อนเลยว่าต้องริบโดยเด็ดขาดนะเว้นแต่ เป็นของคนอื่น ที่ไม่ได้รู้เห็นเป็นใจในการกระทำความผิดด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกัน ต่อมานะครับ การริบทรัพย์เนี่ยก็แยก ในกรณีที่2ก็คือ เป็นการริบทรัพย์โดยใช้ดุลพินิจของศาล นะครับตามมาตรา 33 นะครับก่อนอื่น นะครับทำความเข้าใจก่อนว่าริบทรัพย์มี2กรณีคือริบทรัพย์โดยเด็ดขาดกับริบทรัพย์โดยใช้ดุลพินิจของศาล โอเคไหม ต่อไปนะครับ เรามาลงรายละเอียดกันในเรื่องของการริบทรัพย์โดยเด็ดขาด ก็จะอยู่ในมาตรา 32 ประมวลกฎหมายอาญาเขาบอกว่า ทรัพย์สินใดที่กฎหมาย บัญญัติไว้ว่า ผู้ใดทำ หรือมีไว้เป็นความผิดให้ริบเสียทั้งสิ้น ไม่ว่าเป็นของผู้กระทำความผิด และมีผู้ถูกลงโทษตามคำพิพากษาหรือไม่นะครับ พูดง่ายๆก็คือว่า มันเป็นทรัพย์ที่ เป็นความผิดอยู่ในตัวนะครับ ไม่ว่ามันจะมีเจ้าของหรือเปล่า คน ที่อยู่ในคดีนั้นจะผิดหรือไม่ผิดก็ช่างนะครับ เมื่อเจอ ต้องริบสถานเดียวนั่นเองนี่คือความหมายของมาตรา 32 นะครับ เป็นอย่างไรต่อเรามาดู รายละเอียดกันนะครับ ทรัพย์ที่ต้องริบโดยเด็ดขาดตามมาตรา 32 นะครับยกตัวอย่างง่ายที่สุดก็คือยาเสพติดต่างๆนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ย ยกฎีกาที่เข้าใจง่ายๆมาก็คือ 1756/50 แล้วก็มีอีกหลายฎีกามากมายมหาศาลนะครับก็พูดง่ายๆคือยาเสพติดเนี่ยมันเป็นความผิดอยู่ในตัวละ ไม่ว่าจะอย่างไรก็ช่างไม่ว่าจะไปเจอนะครับเจ้าหน้าที่ไปเจออยู่ข้างทางโดยที่ไม่มีผู้ต้องหา ไอ้จำพวกเนี่ยศาลก็ต้องสั่งริบ ทั้งหมดเป็นการริบโดยเด็ดขาด ตามมาตรา 32 นะครับต่อมา มีฎีกาโอ้โหยาวเป็นหางว่าวนะครับเรื่องของปืนไม่มีทะเบียน นะครับปืนไม่มีทะเบียนทุกชนิด ริบโดยเด็ดขาดนะครับซึ่งมีฎีกามากมายมากนะครับก็ ในที่นี้ก็ยกมาฎีกาเดียวก็พอฎีกาที่ 111/04 เป็นฎีกาประชุมใหญ่นะครับฎีกาเก่าแต่ใช้ได้เสมอ ยันปัจจุบันนี้เลยนะครับ เพราะนั้นเราจะเห็นได้ว่าเนี่ยทรัพย์ที่ริบโดยเด็ดขาดแล้วก็จะมีสภาพอย่างนี้คือ เขาจะเป็นทรัพย์ที่ผิดกฎหมายโดยสภาพโดยตัวของเขาเองนะครับ ก็ใช้การริบ ตามมาตรา 32 นะครับ ต่อมาตรงนี้แถมให้ เพราะว่ามันเป็นเกี่ยวข้องกับปืนนะครับแต่ เขาริบตามมาตรา 33 นะคือใช้ดุลพินิจนะครับเพราะใน ข้อความในฎีกาเนี่ย เขาใช้คำว่าเป็นทรัพย์ที่ใช้ในการกระทำความผิดศาลก็เลยสั่งริบแต่ทีเนี้ยพอมันเกี่ยวกับอาวุธปืนก็เลย ขอนำฎีกาแปลกๆนะครับมาแปะไว้ ในส่วนของปืนแล้วกันนะครับ ก็มีฎีกาปี 35 ครับ ฎีกาที่ 3618/35 เขาบอกว่าเม็ดตะกั่วนะครับก็คือลูกกระสุนปืนที่มันยิงออกไปแล้วแหละมันจะมีหัวตะกั่วอยู่ถูกต้องไหมครับ มันก็เป็นการถกเถียงกันในคำ ใน ตัวบทกฎหมายของฎีกานั้นนะครับว่าตกลงเม็ดตะกั่วที่ ยิงออกไปแล้วเนี่ย ศาลจะสั่งริบได้ไหม นะครับซึ่งแหมมันก็ไม่น่าจะเถียงกันนะในเรื่องเม็ดตะกั่วเนี่ยแต่ก็มันมีปรากฏในคดีเพื่อการใช้กฎหมายที่ถูกต้องนะครับฎีกาปี 35 ก็ได้วางหลักไว้ว่าเม็ดตะกั่วเนี่ย ศาลนะครับสรุปสั้นๆก็คือศาลได้ วินิจฉัยว่า เป็นทรัพย์ที่ใช้ในการกระทำความผิดตามมาตรา 33 นะ ก็มันก็เกี่ยวกับอาวุธปืนเลยนำมาเสริมให้นะครับ ต่อมานะครับซองบรรจุกระสุนหรือแมกกาซีนนั่นแหละพูดง่ายๆ ฎีกาที่ 1780/21 นะครับฎีกาปี 21 ก็ได้ให้เหตุผลเดียวกันนะครับว่า เป็นทรัพย์ที่ใช้ในการกระทำความผิดนะครับหากไม่มีแมกกาซีน ก็ปืนก็ไม่สามารถยิงออกไปได้ นะครับ จึงให้ริบ ตามมาตรา 33 โดยให้เหตุผลว่าเป็นทรัพย์ที่ใช้ในการกระทำความผิดนะครับอันนี้ก็เป็น ข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากในส่วนของอาวุธปืนนะครับแต่เน้นย้ำอีกครั้งทรัพย์ที่ริบโดยเด็ดขาดนะครับเราต้องทำความเข้าใจก็คือยกตัวอย่างง่ายที่สุดก็คือยาเสพติดกับปืนไม่มีทะเบียนนั่นเองนะครับ ต่อมาครับ ต่อมา ทรัพย์ที่ริบโดยเด็ดขาดเนี่ยเขาก็บอกว่านอกจากมาตรา 32 แล้วเนี่ยยังมี 34 อีกนะครับ 34 นะครับเขาบอกว่า บรรดาทรัพย์สิน 1นะครับ ซึ่งได้มา ซึ่งได้ให้นะครับไม่ใช่ได้มานะซึ่งได้ให้ตามความในมาตรา ดังนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น143 144 149 150 167 201 202 ในประมวลกฎหมายอาญาสรุปสั้นๆง่ายๆคือ ไอ้ที่การติดสินบนเจ้าพนักงานต่างๆนั่นแหละนะครับเจ้าพนักงานที่ประพฤติไม่ชอบมิชอบยักยอกทรัพย์อะไรต่างๆนะ เกี่ยวกับเจ้าพนักงาน ที่ ได้ให้ทรัพย์ เป็นการติดสินบนนะครับ ในมาตรา 34 เนี่ยเขาตั้งธงไว้เลยว่า ให้ริบ นะครับให้ริบทรัพย์ เขาขยายความครับว่าซึ่งได้ให้เพื่อจูงใจ บุคคลให้กระทำความผิดหรือเพื่อเป็นรางวัลในการที่บุคคลได้กระทำความผิดให้ริบเสียทั้งสิ้น เว้นแต่ทรัพย์สินนั้นเป็นของผู้อื่นซึ่งไม่ได้รู้เห็นเป็นใจด้วยในการกระทำความผิดนะครับเพราะฉะนั้นมาตรา 34 นี้ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีปัญหาและก็ตรงตัวนะครับ ธงก็คือ ถ้าเป็นเงินที่นำไปติดสินบนเจ้าพนักงานต่างๆริบให้หมดนะครับเว้นแต่ทรัพย์สินนั้นเนี่ยเป็นของผู้อื่นที่เขาไม่ได้รู้เห็นเป็นใจในการกระทำความผิดด้วยนะครับซึ่งยกตัวอย่างง่ายๆก็คือ ผู้กระทำความผิดเนี่ยอาจจะไปยืมเงินญาติมาญาติไม่ได้รู้เห็นอะไรด้วยเลยนะครับ ก็หลอกญาติว่าเอาเงินไปใช้อย่างอื่นแท้ที่จริงแล้วเนี่ยเอาเงินมาติดสินบนเจ้าพนักงาน นะครับ ก็ให้ริบนะครับริบแล้ว ผู้ที่เป็นเจ้าของที่แท้จริงแล้วก็ไม่มีส่วนรู้เห็นเป็นใจในการกระทำความผิดก็สามารถขอคืนได้ซึ่งเดี๋ยวเราไปว่ากันตอนท้ายนะครับ โอเคครับในส่วนของมาตรา 34 นะครับก็ทำความเข้าใจง่ายๆอย่างนี้นะครับ ต่อมานะครับ เมื่อสักครู่นี้พูดไปถึง ทรัพย์ที่ต้อง ริบโดยเด็ดขาดละนะครับถ้าเจอลักษณะนี้เป็นต้องริบนะครับ ต่อมาเรามาพูดถึงมาตราที่33นะครับเป็นทรัพย์ที่ได้ใช้หรือมีไว้เพื่อกระทำความผิดนะครับ มาตรา33ได้ วางหลักไว้ว่า ในการริบทรัพย์สินนอกจากศาลจะมีอำนาจริบตามกฎหมายบัญญัติไว้โดยเฉพาะแล้ว นะครับ ก็คือที่เรากล่าวมาข้างต้นเนาะ ให้ศาลมีอำนาจสั่งให้ริบทรัพย์ดังต่อไปนี้อีกด้วยนะครับคือ 1. ทรัพย์สินซึ่งบุคคลได้ใช้ หรือมีไว้ เพื่อใช้ในการกระทำความผิด นะครับ หรือ 2. ทรัพย์สินซึ่งบุคคลได้มาโดยการกระทำความผิด นะครับเว้นแต่ทรัพย์สินเหล่านั้นเป็นของผู้อื่นซึ่งไม่ได้รู้เห็นเป็นใจในการกระทำความผิดด้วยนะครับก็ คล้ายๆกับมาตรา 34 แต่ไฮไลท์มันอยู่ที่ ในการจะริบทรัพย์ตามมาตรานี้เนี่ย ก็ต้องเป็นทรัพย์ที่ ผู้ต้องหาเนี่ยเขาได้ใช้หรือมีไว้เพื่อจะใช้ในการกระทำความผิด หรือได้มาจากการกระทำความผิด ดังนี้ศาล ใช้ดุลพินิจ ลงโทษริบทรัพย์สินได้นะครับซึ่งในทางปฏิบัติแล้วเนี่ย มาตรานี้เนี่ยค่อนข้างจะ มีปัญหาถกเถียงกันอยู่มากขึ้นศาลกันเป็นประจำนะครับ แต่ในส่วนของเรานะครับเราศึกษาเพื่อจะนำไปทำข้อสอบก็จะ ไม่ได้ลึกมากขนาดนั้นนะครับ ต่อมาเรามาดูรายละเอียดเพราะฉะนั้นเนี่ย มาตรา 33 เนี่ย ก็จะมีประเด็นที่ว่า ทรัพย์อะไรล่ะ ที่เป็นทรัพย์ ที่ได้ใช้ ในการกระทำความผิด นะครับ ทรัพย์อะไรบ้างนะครับเรามาดูลงรายละเอียดกันนะครับ เปิดฉากด้วยฎีกาประชุมใหญ่เลยนะครับ ที่ 1552/2546 นะครับ สรุปสั้นได้ว่า แผ่นซีดี ภาพยนตร์ลามกก่อให้เกิดความเสียหายต่อศีลธรรมอันดีของประชาชน เป็นทรัพย์สินที่จำเลยมีไว้ เพื่อใช้ในการกระทำความผิดให้ริบ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 33 วงเล็บ 1 นะครับก็คือ ในฎีกาประชุมใหญ่เนี่ยเขาบอกว่าซีดีลามกเนี่ย เป็น ทรัพย์ที่ใช้ในการกระทำความผิดก็คือ เขาจะเอาไปขายนั่นเองนะครับ ขายแผ่นซีดีลามกนั่นเองเนาะ ก็เป็นฎีกาเก่านะครับซึ่ง น่าศึกษา แต่ถ้าปรับตามยุคตามสมัยเนี่ยสมัยนี้คงไม่มีใครขายซีดีละถูกต้องไหมครับแต่นี่เป็นฎีกาประชุมใหญ่ที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นแผ่นซีดีลามกยึดได้ ตาม 33 วงเล็บ 1 ต่อมานะครับ ประเด็นเรื่องรถยนต์กันบ้างประเด็นเรื่องรถยนต์นี่มีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะนะครับค่อยๆฟังไปพร้อมกันนะ เขาบอกว่ารถยนต์ที่คนร้ายใช้เป็นพาหนะ ไปกระทำผิด และกลับ จากการกระทำผิดเท่านั้นไม่ถือว่าเป็นทรัพย์ ที่ใช้ในการกระทำความผิดด้วย ศาลริบไม่ได้ ตามฎีกาที่ ฎีกาปี52กับ45นะครับที่ 7479/52 และ 5821/45 จริงๆมีอีกหลายฎีกานะแต่พี่ยกมาแค่2ฎีกาก็พอสั้นๆเนาะ เพราะนั้นเราต้องคิดถึงเหตุการณ์ว่า หากมีคนร้ายเนี่ยเขาใช้รถเพื่อการเดินทาง นะ อาจจะ เดินทางไปลักทรัพย์เขานะครับ แล้วก็ เอาทรัพย์นั้นขึ้นรถ หรือจะให้เห็นภาพมากกว่านั้น อาจจะใช้รถเนี่ย เดินทางไปเพื่อ ฆ่าคนคนหนึ่ง นะครับเมื่อเขาลงมือกระทำความผิดเสร็จเขาก็ขึ้นรถกลับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อจะให้เห็นภาพชัดๆเนี่ย ไอ้การกระทำลักษณะนี้เนี่ย เขาบอกว่ารถดังกล่าวเนี่ยไม่ใช่ทรัพย์ที่ใช้ในการกระทำความผิด นะ ริบไม่ได้นะครับตามฎีกานั้นเพราะว่าเขาใช้เป็นแค่ยานพาหนะในการเดินทางไปและกลับเท่านั้น นะครับลักษณะนี้ศาล ฎีกาได้วางหลักไว้ว่า ไม่ใช่ทรัพย์ในการกระทำความผิด ริบทรัพย์ไม่ได้นะครับ และมาดูต่อนะครับ แต่หากไม่เพียงแต่ใช้เป็นยานพาหนะเท่านั้น แต่ยังใช้ ในการกระทำความผิดด้วย ดังนี้ศาลริบได้ มีอะไรบ้างนะครับเรามาดูพฤติการกัน ขับรถปาดหน้าให้หยุดแล้วปล้น นะครับ ก็คือ ไม่ได้ขับรถไปจอดแล้วก็ลักทรัพย์เขาแล้วก็ กลับอย่างนี้ไม่ใช่ แต่เขาใช้รถเพื่อปาดหน้า ให้ผู้เสียหายหยุดแล้วกระทำการปล้นนะครับเมื่อข้อเท็จจริงปรากฏลักษณะนี้เนี่ยฎีกาที่ 686/2559 วางหลักไว้ว่าแบบนี้ศาลริบได้ นะครับ ต่อมานะครับ การใช้รถ เป็นพาหนะคุ้มกันช่วยเหลือและนำตัวผู้เสียหายไปทำร้าย นะ ก็คือ ใช้รถไป ในการ เอาตัวผู้เสียหายขึ้นรถด้วย นะครับ แล้วก็ ใช้รถไป cover ช่วยเหลือนะครับหาก มีเหตุ อะไรต่างๆไม่ให้ ใครมาชิงตัวผู้เสียหายไปได้ในลักษณะนี้ ฎีกาที่ 5845/31 ก็วางหลักไว้ว่า พฤติกรรมแบบนี้ ถือว่าเป็นทรัพย์ที่ใช้ในการกระทำความผิดนะครับ ศาลสั่งให้ริบทรัพย์ได้นะเพราะฉะนั้นเราต้องจำคำพวกนี้นะครับคำว่าการปาดหน้าให้รถหยุดก็ตามและปล้นหรือการใช้พาหนะคุ้มกันช่วยเหลือและนำตัวผู้เสียหายไปทำร้ายอย่างนี้ ต่อมานะครับ เป็นพฤติการในลักษณะที่ว่าใช้รถไล่ตามรถ10ล้อนะครับแล้วก็ปีนขึ้นไปปล้น ฎีกาที่ 1519/21 นะครับ ก็วางหลักไว้ ได้วินิจฉัยว่านะครับ เป็นทรัพย์ที่ใช้ในการกระทำความผิด ศาลสั่งริบได้นะครับ เลขฎีกานี้สามารถไปค้นหาเพิ่มเติมใน เพื่ออ่านฎีกาฉบับเต็มได้นะครับแต่ถ้าไม่อ่านฉบับเต็มก็จะอธิบายให้ฟังอย่างนี้นะครับฎีกานี้นะครับ ก็ให้คิดถึงเหมือนในหนังเลยครับหนัง The Fast ก็ขี่รถไล่ตามไปนะครับแล้วก็ ประกบกับรถ10ล้อแล้วก็ ผู้ต้องหาก็ปีนขึ้นไปแล้วก็พยายามจะปล้น รถ10ล้อ นะครับฎีกานี้เขาใช้คำว่าพยายามปล้นเพราะว่ามันเป็นข้อหาพยายามนะครับ แต่ประเด็นในตรงรถเนี่ยที่ขับไล่ตามไปเนี่ย นะ ศาลวินิจฉัยว่าเป็นทรัพย์ที่ใช้ในการกระทำความผิด สั่งริบทรัพย์ได้นะครับริบรถได้นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการใช้รถ ต่อมานะครับยังไม่จบนะครับ ยังอยู่ในส่วนของรถยนต์นะครับเขาบอกว่าการที่จำเลยซุกซ่อนยาเสพติด ไว้ในรถยนต์ ไม่ใช่ทรัพย์ที่ใช้ในการกระทำความผิดฐานมียาเสพติดให้โทษไว้ในครอบครอง ศาลสั่งริบรถยนต์ไม่ได้นั่นเองนะครับตามฎีกาที่ 2271/56 และก็ 2584/49 นั่นเองนะครับ อยากให้ทุกคนนึกภาพอย่างนี้ครับในฎีกานี้ให้นึกภาพว่า เหมือนการลักทรัพย์เมื่อกี้น่ะ การขับไปรถไปบ้านคนคนหนึ่งแล้วก็ลัก ไปเอาทรัพย์เข้ามาแล้วก็เอามาใส่รถแล้วไปเนี่ย นะครับ อย่างนี้เนี่ย มันเป็นการเดินทางเพื่อไปและกลับ คือไม่ได้ใช้รถในการ อำนวยความสะดวกอะไรอีกเลยนะครับเป็นการเดินทางไปและกลับ ที่เราพูดกันมาเนี่ยมันก็ริบไม่ได้แต่ตอนนี้มาถึงเรื่องการขนยาบ้าง ขนยาสมมติขนยามาเป้หนึ่ง นะครับ แล้วใช้รถกระบะถูกต้องไหม แล้วคิดภาพต่อนะครับ นำยาดังกล่าวเนี่ยไปใส่ที่ ข้างหลังรถก็คือ สมมติเป็นรถกระบะ4ประตูแล้วก็เอายาในเป้นั้นน่ะวางไว้ที่ข้างหลังรถ ที่มันเป็นคนนั่งนะ คนที่นั่งโดยสารด้านหลังนั่นแหละวางไว้เฉยๆนะครับ แล้วก็ขนยาไป ปรากฏว่าเจอด่านแล้วก็ถูกจับนะครับ ดำเนินคดีไป ดังนี้เนี่ยพฤติการที่เล่ามาเนี่ยศาลเนี่ยวินิจฉัยว่า รถที่ใช้ในคดีนี้เนี่ย ไม่ใช่ทรัพย์ที่ใช้ในการกระทำความผิดข้อหาครอบครองยาเสพติดนะครับ นะอันนี้ ในแบบที่1ของการ ขนยา ต่อมานะครับ แต่นะครับมีแต่ตัวใหญ่ๆแต่ถ้ามีการดัดแปลงรถยนต์เพื่อซุกซ่อนยาเสพติด ในขณะขนย้าย เป็นการใช้ทรัพย์ ในการกระทำความผิดโดยตรงศาลสั่งริบทรัพย์ได้นะครับก็คือริบรถยนต์คันนั้นได้ ก็ เหมือนข้อเท็จจริงเมื่อกี้นะครับแต่ยาเนี่ยไม่ได้อยู่ในเป้แต่ยาถูกเจาะตัวถังแล้วก็ซุกซ่อนไว้ในรถนะครับ แล้วขับผ่านด่านไปซึ่งเราเห็นออกตามข่าวบ่อยๆถูกต้องไหมออกตามข่าวบ่อยๆเพราะฉะนั้นพฤติการอย่างนี้เนี่ย คือดัดแปลงรถเจาะตัวถังรถหรือใช้ช่องลับอะไรต่างๆซึ่ง ต้องมีการประเด็นคือต้องมีการ ดัดแปลงรถเกิดขึ้น นะครับ การใส่ไว้ที่ ช่องว่างของเหล็กนะครับมีการเจาะมีการเปิดตัวถังอะไรอย่างเงี้ย ดังนี้เนี่ย ศาลสั่งให้ริบรถคันนั้นได้นะครับตามฎีกาที่ 4142/2546 นะครับแล้วก็มีอีกหลายฎีกาตามมานะครับอันนี้ขอยกมาแค่ฎีกาเดียวพอชัดเจนนะครับ ต่อมายังอยู่กันในเรื่องรถนะครับ มันมีประเด็นต่างๆเกี่ยวกับรถมากมายนะครับ ก็ได้ทำสรุป สั้นๆดังนี้นะครับ อันดับแรกเขาบอกว่าขับรถชนเพื่อทำร้าย ฎีกา 3355/28 อันนี้เป็นการขับรถ จะชนตำรวจนะครับแล้วก็ตำรวจก็เกาะไปก็โดนเหวี่ยงไปมาไปมาอย่างเงี้ยนะ ก็คือ พูดง่ายๆคือใช้รถเป็นอาวุธนั่นแหละ เพราะฉะนั้นก็สั่งริบรถได้นะครับ ต่อมานะครับ ฎีกาที่ 4870/33 สรุปได้ว่ารถยนต์ที่บรรทุกหนักเกินอัตราริบได้นะครับก็คิดถึงรถยนต์ที่บรรทุกดิน แล้วไปชั่งแล้วมันเกิน น้ำหนักตามที่กฎหมายกำหนดเนี่ย ก็ถือว่าเป็นทรัพย์ที่ใช้ในการกระทำความผิด ข้อหานี้นะครับแล้วก็ศาลสั่งริบรถได้เลยนะครับ ต่อมานะครับแข่งรถในทางสาธารณะ นะครับศาลสั่งริบรถได้ ตามฎีกาที่ 4003/41 แล้วก็ที่เป็นข่าวล่าสุด นะครับในณวันที่อัดคลิปนี้ก็จะมีสายซิ่งนะครับจุดจบสายซิ่งก็เป็นรถกระบะแนวซิ่งซิ่งก็แข่งรถกันแล้วก็ ศาลก็ สั่งจำคุกไม่รอลงอาญาแถม สั่งริบรถที่ใช้แข่ง นั่นด้วยนะครับอันนี้ยืนยัน ตามเรื่องราวล่าสุดที่เกิดขึ้นเลยนะครับและเขาเคยสู้กันถึงฎีกาด้วยนะ ศาลฎีกาก็ยืนยันอีกว่าการแข่งรถในทางสาธารณะเนี่ย ริบรถได้นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ฎีกาใหม่บ้างฎีกา5035ปี60นะครับ เขาบอกว่าเนี่ยขับรถ ประมาทหวาดเสียวนะครับ โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย และก็เมาสุราด้วยนะครับพฤติการนี่ก็คือขับรถประมาทหวาดเสียวปาดหน้า ปาดหลังคนอื่นนะครับ ในพรบจราจรนะเขาก็มี ข้อหาหนึ่งว่า ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย นะครับและข้อเท็จจริงเนี่ย ตอกย้ำเสริมเข้ามาอีกว่าเขาก็ได้เมาสุราด้วยนะครับ คดีนี้ ฎีกาใหม่ ค่อนข้างใหม่นะครับศาลบอกว่าสั่งริบ รถยนต์คันดังกล่าวได้นะครับสู้กันถึงศาลฎีกาเลยทีเดียวนะครับ ก็จบกันไปนะครับในส่วนของรถเนาะซึ่งมีรายละเอียด ยิบย่อยมากมายนะครับ ต่อมาในมาตรา 35 นะครับมาตรา 35 เป็นเรื่องราวของ ริบแล้วทำอย่างไรต่อนะครับซึ่งมาตรานี้เนี่ยถ้าออกไม่ยากตรงตัวบทนะครับแต่มาตรา 33 ที่เราพูดถึง ก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าออกต้องระวังให้ดีโดยเฉพาะเรื่องรถ นะครับ รถมันมี หลากหลายรายละเอียดเนาะ มาตรา 35 เนี่ยก็บอกไว้เลยนะครับว่าทรัพย์สินที่ศาล พิพากษาให้ริบนะครับให้ตกเป็นของแผ่นดิน แต่ศาลจะพิพากษาให้ทำให้ทรัพย์สินนั้นใช้ไม่ได้หรือทำลายก็ได้นะครับ สรุปก็คือมาตรา 35 เนี่ยริบแล้วต้องทำอย่างไรต่อก็คือ ให้ตกเป็นของแผ่นดินก็ได้ไม่ว่าจะเอาไปขายทอดตลาดต่ออะไรต่างๆตามวิธีการนะครับหรือศาลจะสั่งทำลายก็ได้นะครับส่วนมากยาเสพติดเนี่ยศาลจะสั่ง ทำลายเนาะ นะครับ ก็ ตรงตัวบทนะครับเผื่อออกอันนี้ เคยออกนะครับเคยออก ต่อมานะครับ มาถึงมาตราสุดท้ายของ การกลุ่มมาตราของการริบทรัพย์สินนะ เขาพูดถึงเรื่องการขอคืนของกลาง ในมาตรา 36 นะครับ เขาบอกว่าในกรณีที่ศาลสั่งริบทรัพย์ ตามมาตรา 33 หรือ 34 หากปรากฏในภายหลังโดยคำเสนอของเจ้าของที่แท้จริง แล้วก็ไม่ได้รู้เห็นเป็นใจในการกระทำความผิดด้วยนะ ก็ให้ศาลสั่งคืนทรัพย์สินนะครับ แต่คำเสนอของเจ้าของที่แท้จริงนั้นต้องทำต่อศาลภายใน1ปีนับแต่วันที่ศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดนะครับ ตรงนี้ก็ ไม่ ถ้าออกสอบไม่ลงลึกนะครับ เขาบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดมันมีการยึดทรัพย์เนี่ยตามมาตรา 33 34 นะครับซึ่งถ้า เป็นการที่เขาเปิดช่องไว้ว่า ถ้าเจ้าของที่แท้จริงเขาไม่ได้รู้เห็นเป็นใจด้วยเนี่ยขอคืนได้นะ แต่ต้องทำภายใน1ปีนะครับนับแต่วันที่มีคำพิพากษาถึงที่สุดขีดเส้นใต้ตรงนี้ไว้นะครับ ถ้าข้อสอบจะหยิบยกมาตรา 36 มาออกเรื่องการขอคืนของกลางเนี่ยนะครับให้ไฮไลท์ตรงนี้ไว้นะครับ เรื่องว่า1ปีนะครับและอย่าลืมนับแต่วันที่ศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดนะ ระวังข้อสอบหลอกว่า เป็นคำพิพากษาศาลชั้นต้นอะไรต่างๆต้องถึงที่สุดเท่านั้นนะครับ จะเห็นได้ว่า ถ้าริบตามมาตรา 32 คือริบเด็ดขาดเนี่ยแน่นอนครับมันขอคืนไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันเป็นของผิดกฎหมายถูกต้องไหม เราก็ต้องว่ากันตามมาตรา 33 หรือ 34 นะครับ โดยมีหลักเกณฑ์ ดังนี้นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ การริบทรัพย์ซึ่งเป็นโทษทางอาญาชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ในช่วงต้นของประมวลกฎหมาย อาญานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไปตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็มาพบกันใหม่คลิปหน้าในเรื่องต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ